أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المهتدين المبشرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال: فرع الانبطاح وهو النوم على البطن. قد استثنى البغوي رحمه الله في شرح السنة الانبطاح عن الجواز المذكور. فرع الانبطاح انبطاح นะการนอนแบบอิมบิตอฮ คือการนอนบัน วะฮุวันนามุอะลัลบัตนีก็คือการนอนบนพุง นะการนอนบนพุง นอนคว่ำอะไรง่ายๆนะอิมบิตอฮแปลว่าการนอนคว่ำในมัสยิด กอดิสตัสนัลบะกวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ฟีชรฮิสซุนนะห์ อิหม่ามบะกวีหนึ่งในอุลามะมัซฮับชาฟีอีได้ ยกเว้น ในหนังสือของแกชื่อว่าชัรฮุสซุนนะห์ ได้ยกเว้นอะไรมัฟอูลอัลิมบิตอฮะ นะยกเว้นการนอนคว่ำ ยกเว้นอานิลจาวาซิลมัซกูรจากการอนุญาตที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ คือก่อนหน้านี้เขาเล้งกันไปในเรื่องว่า อนุญาตให้นอนในมัสยิดนอนง่ายเอาเท้าข้างนึงยืดออกไปตั้งบนเท้าข้างนึงอันนั้นอนุญาต แต่สำหรับการนอนแบบ ความลงนะความนาลงนั้นอันนี้ เขายกเว้นจากการอนุญาตจากประเภทการนอน ที่กล่าวไป สาเหตุอะไรล่ะ ลิอันนันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะแท้จริงแล้วนบีนะ นะฮาอันฮูอานิลอิมบิตอฮ์นบีได้ห้ามจากการนอนความ วะกอละโดยนบีกล่าวให้เหตุผลว่า อินนะฮาแท้จริงแล้วมันนะก็คือการนอนความนะอัลอิมบิตอฮ์ ดิจอะตุน ยุบฆิดุฮัลลอฮุมันเป็นดิจอะห์ดิจอะห์คือการ นอนความนั่นแหละนามากันดิจอะห์แปลว่าการความนาลง บนสีข้างทั้งสอง นะดิจอะห์มาจากอิดจิอะห์นะก็คือสีข้างทั้งสองข้าง แต่ว่าเรานอนความลงก็เลยสีข้างมันตกเพิดเขาเรียกดิจอะห์นบีบอกว่าอินนะฮาดิจอะตุนยุบฆิดูฮัลลอฮ์ นะมันเป็นการนอนความที่อัลลอฮ์ตะอาลาโกรธ ออกห่างจาก คำว่าโกรธอัลลอฮ์โกรธก็คือออกห่างจากพระเมตตา นะพอเราที่บอกอัลลอฮ์โกรธแต่เดี๋ยวมันเหมือนกับมัคลูกสิ่งถูกสร้างละ ก็คือออกจากเมตตาออกห่างจากเมตตาของอัลลอฮ์ห่างจากการอภัยโทษของอัลลอฮ์ ลิซาลิกะยุสตะฮับบุอีกอซุนนาอิมิลิศศอลาติ โดยนี้จึงสุนัตให้ปลุก คนเทนอน เพื่อให้ยกขึ้นละหมาด ลาซิยามาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อิซานามะอะลาวะจฮิฮิถ้านอนบนใบหน้านอนบนใบหน้าคือเอาหน้าลงนอนคว่ำ มุนตอบิฮันโดยนอนคว่ำฟะอินนะฮาดิจอะตุนยุบฆิดุฮาเพราะมันเป็นการความหน้าที่ อัลลอฮฺตะอาลานะกริวโกรธกริวก็คือมันเป็นท่าของชาวนรกนะชาวนรกจะอยู่ในท่าความหน้า นะก็เลยเขาไม่สนับสนุนให้นอนความ จะในมัสยิดหรือนอกมัสยิดก็แล้วแต่ แต่ว่านอนความมันได้แรงนะมันพ้นคลายแต่ว่านั้นแล้วมันหายใจไม่ออกนะมันไปอยู่ติดพุงอยู่ ฟาอิดะตุนวะฟิลอิติจาอินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การนอน อิติยะก็คือการนอนแข้งข้างตะแคงข้าง อะลาชักกิฮิลไอมัน เทนบีได้นอนแข้งข้างขวานั่นที่เขาบอกซุนนะห์ก็คือนอนแข้งขวา นะการนอนแข้งขวานั้นซิรรนมันมีวิทยาปัญญาและเหตุผลของซุนนะห์นี้อยู่ วะฮุวะอันนัลกัลบะนั่นก็คือการที่หัวใจนะ มุอัลละกุน มันถูกบรรจุถูกแฝงเอาไว้ ฟิลจานิบิลไอซัดในออกข้างซ้ายของเรานะ ฟะอิซานามะรรจุลุอะลัลจานิบิลไอซาริดังนั้นเมื่อไรก็แล้วแต่เทผู้ใดเทนอน โดย นะแข้งข้างซ้ายนอนทับข้างซ้าย อิสตัสกอลานาอูมันนะมันจะทำให้อิสตัสกอลา นะทำให้นักทำให้มากโดยการนอนก็คือทำให้นักและก็นอนมาก นอนมากนอนไม่รู้จักยิ้ม ลิอันนะฮูยะกูนูเพราะแท้จริงแล้วอินอันนะฮูลิอันนัลกัลบเพราะหัวใจนั้นยะกูนูฟี ดิอาเตนวัสติรอฮะเตนนะเพราะมันอยู่ใน ท่าที่ผ่อนคลาย วายัสกุลานามุฮูไอฟายักซุรอนามุฮูมันทำให้นอนมากทีนี้ นอนกินบ้านกินเมืองที่เขาว่า นอนไม่พอ ฟาอิซานามะอะลาชักกิฮิลอัยมันแต่เมื่อไรก็แล้วแต่ที่นอนข้างขวาตามซุนนะห์ ฟาอินนะฮูยุกลิกุ วะลาฟาอินนะฮูยุกลิกุมันจะทำให้ ยุกลิกุแปลว่าทำให้ไป รบกวนการลับลึกนะของหัวใจ วะลายัสตักริกุฟินเนา ก็เลยมันทำให้เรานอนไม่นานเกินอิสติกรอกแปลว่านอนทั้งวันทั้งคืนอิสติกรอกแปลว่ากินหมดคลุมหมดทั้งวันและก็คืน ลีกอลีกิลกอลนะกอลิกกอลิกแปลว่า รบกวนก็คือมันไปรบกวนไม่ให้หัวใจผักนานจนเกินไป วะลิฮาซาโดยเหตุนี้อิสตะฮับบัลอะติบบาอุนเนามาอะลัลจานิบิลไอซาริ ด้วยนี้เองบรรดาแพทย์ นะโบมอเขาจึงสนับสนุนให้มีการนอนข้างซ้ายซึ่งตรงข้ามกับซุนนะห์ ลิกามาลิรอฮาจิเพราะร่างกายจะได้พักผ่อนเป็นยาเวลายาวนานผ่อนเวลาไม่ยั้งพังผ่อน วะตีบินมานามิวะตัยบิลมานามิและมันทำให้การนอน สุขภาพการนอนดีขึ้น คำว่าสุขภาพการนอนดีขึ้นคือนอนนานนะนอนมานะเพราะว่า นั่นเป็นตาที่หมอส่งเสริมให้นอนแบบนั้นก็เลย นะผ่อนไม่ยั้งพังผ่อน แต่ว่าวะซอฮิบุชชรอีในหลักการศาสนานั้น ยุสตะฮับบุนเนามุอะลัลจานิบิลอัยมันสุนัตให้นอน นะสุนนะให้นอนข้างขวา ลิอัลลายัสกุลาฟีนามิฮิเพื่อจะไม่ให้นอนมานะนอนมากะลานอนฮีดกะลาให้นอนพอดี ฟายานามุอันกิยามิลไลลิอัลลินมัตรุกก็เลยมันทำให้นอนหลับจนกระทั่งผ่อนไม่ยังตาหยุดหน้ากลางคืน นะเพราะนอนเต็มที่ นะหัวใจไม่รู้สึก ฟันเนามุอะลัลจานิบิลไอมานีดังนั้นการนอนในโดยแข้งเสกข้างขวานี่อังฟะอุลิลกอลมันมีประโยชน์ต่อหัวใจ ก็คือทำให้หัวใจของเราไม่ถูกกดทับและก็ไม่ลับยาวนานจนเกินไป วะอะลัลจานิบิลไอซาริอังฟะอุลิลบะดันและการนอนทับแข้งข้างซ้ายนี่ไอ้นี่มันไปนอนทับหัวใจแต่มันเป็นผลดีต่อร่างกายนั่นคือร่างกายนะนอนได้ยาวไปเลยนะไม่รู้สึกรู้สา มัสอะละตุซามินะติวัสซิตตีนมัสอะละที่68อัลวุฎูอฟิลมัสยิดการอาบน้ำละหมาดในมัสยิดหมายถึงว่า นะอาจจะมีว่านะมัสยิดมี ก๊อกน้ำ ก็คือมัสยิดบางมัสยิด นะเหมือนที่เคยเรียกว่ามัสยิดนี่ คืออะไรนะมัสยิดคือรวมไปถึงระเบียงข้างๆรวมไปถึงตัวอาคารทั้งหมดของมัสยิด อาจจะมีบางมัสยิดที่นะเปิดระเบียงออกไปข้างๆและก็มีที่อาบน้ำละหมาดซึ่งรวมอยู่ในตัวของมัสยิดด้วยนั่นก็หมายความว่าผู้กมว่าพรือสำหรับการอาบน้ำละหมาดใน ก๊อกน้ำที่อยู่ในตัวอาคารของมัสยิดที่นับรวมเป็นมัสยิดด้วยซึ่งเมื่อเข้าในฮุกกลมของมัสยิดปั๊บ นะไม่อนุญาตให้นำสิ่งที่เป็นสิ่งสักโครก นะนายิสก็ดีหรือสิ่งที่ อัลมุสตักซารอตไม่ซักโครกไม่ใช่เป็นสิ่งนายิสแต่เป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนสังขี้มูกลงไประหว่างทางน้ำนั้นก็ไม่ได้ นะก็เลยนะเขาต้องพิถีพิถันสำหรับการสร้างที่อาบน้ำละหมาด ถ้าหากว่าไปสร้างในตัวอาคารของมัสยิดไม่ออกแยกเอกเทศออกไปจากมัสยิด นั้นมันต้องรู้ด้วยนะเราที่สร้างมัสยิดที่สร้างที่อาบน้ำละหมาดซึ่งที่นี่ฮุกกลมของการอาบน้ำละหมาดในมัสยิด ถ้ามันมีขึ้นมากอลับนุลมุงซิรเราะฮิมะฮุลลอฮ์อิบนุลมุงซิรบอกว่าอะบาฮะกุลลุมันยุฮฟะซุอันฮุลอิลมุ ทุกคนจากอุลามะที่รักษาไว้ซึ่งวิชาความรู้นั้นได้อนุญาตเรื่องไรนั้นอัลวูดูอะฟิลมัสยิดอนุญาตให้อาบน้ำละหมาดในมัสยิดได้เพราะเวลาเราอาบน้ำละหมาดเราบ้วนเฉพาะน้ำในปากไม่เล้งถึงการสังน้ำมูกไม่เล้งถึงการคากสลืดไอ้นั้นไม่ได้ อิลลาอัยยะตะวัดฎอฟีมะกานินนอกจากว่าถ้าหากมีการอาบน้ำละหมาดในสถานที่ซึ่งยะบุลลูฮูมันทำให้เปียกเฉด วะยะตะอัซซันนาซุบิฮิและ นะมันส่งผลให้เกิดความเดือดร้อนต่อผู้คน นะน้ำเพื่อสมมติคนเดินไปเดินมาอาจจะลื่นนะมันอยู่ที่ทางข้าวนะไอ้นั้นฮุกกลมเอินละฟะอินนะฮูมักรูไอ้นั้นเป็นมักรูนะเป็นมักรูไปละ แต่หลักการเดิมคืออนุญาต แต่ว่าวายุชตะรอตุเทมีเงื่อนไขว่าอนุญาตให้อาบน้ำละหมาดในมัสยิด ในอาคารที่อยู่ในมัสยิดได้นะ อัลลายะฮซุละจะต้องไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอะไร ตามัคคุตน บิลอิสติงชากตามัคคุตนมันมาจากคำว่ามุคอตมุคอตแปลว่า น้ำมูกจะต้องไม่มีการสังน้ำมูก บิลอิสตินชากปนมากับน้ำสูดน้ำเข้าจมูกเช่นคนหนึ่งเป็นหวัดน้ำมีน้ำมูกอยู่อาจจะเคี้ยวไม่เคี้ยวกันเลยแต่แล้วเนาะจึงทีนี้อาศัยการสูดน้ำเข้าจมูกและสังน้ำมูกออกมาพร้อมกับ น้ำที่ออกมาจากการสูดน้ำเข้าจมูกนั้นไอ้นั้นไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าก๊อกอยู่ในมัสยิดอยู่ในอาคารมัสยิด วะลาบุซอกนบิลมัดมาดะติและเราตีถมน้ำลายที่เป็นนายิสปนกับน้ำบ้วนปากก็ไม่ได้ อันก็เลยปัญหามันเกิดขึ้นถ้าหากว่าเราทำที่ละหมาดไอ้ที่อาบน้ำละหมาดอยู่ใน อาคารมัสยิดก็เลยมันต้องทำแยกออกไป วะนะฮูซาลิกะมินัตตะนัคคุอีและเช่นเดียวกันไม่ได้เหมือนกัน นะอัตตะนัคคุ ตะนัคคุมาจากนุคออะนุคออะแปลว่าเสมหะ นะเสมหะที่มาจากลำคอ ตะมัคคุตก็เดี๋ยวนู้นเสมหะที่มาจากมูกนะสังก็คือขี้มูก วะอิลลาฟะยันตะฮีอิลัตตะฮรีมหากไม่เช่นนั้นหมายถึงว่าหากมีการถมน้ำลายที่มีเลือดปนหากมีการคากสลืดเสมหะหากมีการสังน้ำมูกลงบน ทางน้ำไหลที่เราอาบน้ำละหมาดซึ่งอยู่ในตัวของอาคารมัสยิดไอ้นั้นฟะยันตะฮีอิลัตตะฮรีมผู้กลมมันจะกลายเป็นเรื่องของฮารัมฟังกว่านาฮิดเดียวหรอก วะกอลันนะวะวียุฟิรเราดะตินักลันอานิลบะกอวี และอิหม่ามนะวะวีได้อธิบายเอาไว้ ในหนังสือเราดะห์โดยรายงานจากท่านอิหม่ามบะกอวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ว่าวะลายาจูซุไม่อนุญาตลาวอะไรนั้นนับฮูอัลมัสยิด นับฮูแปลว่าการพรมน้ำนะพรมน้ำบิลมาอิลมุสตะมันด้วยกับน้ำที่ใช้แล้ว แต่นี่เป็นทัศนะที่อ่อนแอสักอีก นะเอาน้ำที่ใช้แล้วเข้าว่าน้ำที่ใช้แล้วคือเราอาบน้ำละหมาดแล้วแล้วก็โซน้ำนั้นมา มันก็น้ำที่ใช้เลยไม่ใช่น้ำล้างนายิสไม่ใช่อันนั้นไม่ได้เลย แต่นี่คือน้ำที่ใช้ในการอาบน้ำละหมาดแล้วครั้งนึง ลิอันนันนัฟสตะอาฟะตะอาฟุฮุเพราะว่านัฟสูความสาของเรานั้น มันรู้สึกรังเกียจหรือว่าขยะแขยงเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นก็เลยไม่อนุญาตให้เอามาโถผืนมัสยิดอะไรประมาณนั้นไม่เอามาอนุญาตให้เอามาล้างมัสยิด วะกาลฟีชรฮิลมุฮัซซะ อิหม่ามนะวะวีได้กล่าวว่าฮาซัลลซีกาละฮุลบะกวียุฎออีฟุน สิ่งที่อิหม่ามบะกวีได้กล่าวไปนั้นนะเป็นสิ่งที่ฎออีฟ วัลมุคตารุทัศนะที่ถูกเลือกก็คือทัศนะที่เขาเอามาปฏิบัติกันที่จริงๆมาแล้วนั้น อันนัลมุสตะมะละกัลมุตละกีน้ำที่ใช้ในการอาบน้ำละหมาดแล้วนั้น สามารถที่จะเอามาใช้ในการโถพวนหรือว่าล้างมัสยิดได้เหมือนกับน้ำมุตลักทั่วไปนั่นแหละ เอาแต่เขาบอกกันเดี๋ยวว่า ความสะอาดของเรารู้สึกสะอิดสะเอียนล่ะวันนับสุอินนามาตะอาฟุชุรบะฮูเทวารู้สึกสะอิดสะเอียนคือในตอนที่ว่าเราที่เอาน้ำนั้นมากินดูแต่ถ้าเอามาใช้นั้นเราไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรอกนั่นคือเขาเทียบกับคนส่วนมาก วะฟิศซอฮีฮิรายงานจากในซอฮี ในหะดีษซอฮีว่าอันนุอัยมินอัลมุจมิร จาก นะไม่รู้ตาบีอินหรือซอฮาบะห์คนนี้ นะท่านหนึ่งที่ชื่อว่านุอัยมอัลมุจมิรบอกว่ากอละ รอกีตุ รอกีแปลว่าขึ้นไป นะฉันได้ขึ้นไปมาอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกับพร้อมกับอบูฮุไรเราะห์อาลาซอฮริลมัสยิดขึ้นไปบนดาดฟ้าของมัสยิดคือหลังคาของมัสยิด ฟะตะวัดฎออบูฮุไรเราะห์ อาบน้ำละหมาดบนหลังคามัสยิด คือนี่ก็จะบอกอาบน้ำไม่ยังในมัสยิดได้ไหมมัสยิดเหมือนแต่ว่าคือพอแล้งถึงเข้าว่ามัสยิดมันจะขึ้นไปข้างบนร่วมข้างบนด้วย7ชั้นฟ้าลงไปข้างล่างด้วย7ชั้นดิน ฟะกาละอบูฮุรอยเราะห์ว่าอินนีซะมิอตุรอซูลอินนีซะมิอตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลฉันได้ยินท่านนบีกล่าวว่า อินนะอุมมะตียุดอะอูนะยะมัลกิยามะติกุรรันมุฮัจญะลีนะ แต่จริงแล้วอุมมัตของฉันนั่นนบีว่าจะหมายง่ายจะสังเกตได้ง่ายในวันกิยามะฮ์ จะถูกเรียก กุรรันในสภาพเทมุฮัจญะลีมุฮัจญะลีนะในสภาพเทกุรรันกุรรันคือนาขาว นะมินอาซาริลวุดุร่องรอยของละหมาดการอาบน้ำละหมาดนาขาว คำว่ากุรรันมันแปลว่านาโพสีขาวที่อยู่บน เป็นนาโพของงัวหรือว่าม้าสีขาวและก็งัวนั้นอาจจะสีแดงสีดำแต่มีนาโพสีขาวก็เรียกกุรรัน มุฮัจญะลีนหมายถึงถุงเท้าของงัวหรือว่าม้าก็คืองัวตัวดำงัวตัวแดงแต่มีถุงเท้าสีขาวสีเท้าของมัน ถึงนบีเปรียบเทียบว่าอุมมัตของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น อันเนื่องมาจากร่องรอยของการอาบน้ำละหมาดเทล้างหน้าด้วยเทล้างมือถึงข้อศอกด้วย ในวันกิยามะฮ์ อัลลอฮฺตะอาลาจะเรียกอุมมัตของนบีมุฮัมมัดมาก่อนเพื่อน อุมมัตอื่นๆเดียวก่อน เรียกอุมมัตนบีมุฮัมมัดมาก่อนถึงไม้พลือล่ะในอุมมัตของนบีมุฮัมมัดล่ะก็คือใบหน้าที่ขาว มือที่ขาวอันเนื่องมาจากร่องรอยของการอาบน้ำละหมาด นั่น ฟามานิสตะตออามินกุมอัยยุตีละกุรเราะตะฮูฟัลยัฟอันนบีจึงบอกว่า ดังนั้นใครที่มีความสามารถที่ ให้มันยาวไปนะหมายถึงว่าให้มันกินบริเวณไปให้มากระจงถ้ำหมายความว่า ถ้าใครล้างหน้าไปถึงข้อได้ก็ล้างไปให้ถึงข้อดูเพราะวันเกียร์มันจะได้ไหมง่ายนะบีจะได้วักมือเร็วๆอะไรประมาณนี้นะข้อศอกก็เหมือนกันให้ล้างไปถึงแขนดู ขาก็เหมือนกันให้ล้างไปถึงหัวเข่าดูนะตีนให้ล้างไปถึงหน้าแข้งคือยิงมายิงดีนั่นคือความหมายที่นบีต้องการจะสื่อ รอวาฮุลบุคอรียูวัชชาฮิดุฟิลหะดีษกอลุฮุแต่ที่เอาในหะดีษตรงนี้คืออาลาซอฮริลมัสยิดอบูฮุรอยเราะห์บอกเราขึ้นกันไปบนหลังคามัสยิดและก็อาบน้ำละหมาด ไอ้นี่คือต้องการจะบอกว่าเราอาบน้ำไม่ยั้งในมัสยิดได้ถ้ามันไม่เปื้อนมัสยิดถ้ามันไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นถ้ามันไม่มีนายิสหรือว่าสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน เปื้อนมัสยิดอันนั้นสามารถทำได้ อิลลาอัยยะตะดัรรอมินัลมัสยิดนอกจากถ้าหากว่ามันสร้างความเดือดร้อน อายะตะดรรอมังฟิลมัสยิดแก่ผู้ที่อยู่ในมัสยิดใครนั่น ด้วยกับสาเหตุไรนั้นบีนูกอติลมาอิอะลัยฮิด้วยกับการเทน้ำหยดเครือมัสยิดพอน้ำหยดเครือมัสยิดปั๊บคนเดินไปเดินมาอาจจะเลิน อันนั้นคือสร้างความเดือดร้อน ถ้าเป็นพันนั้นนั่นฟายุกรอมักโรเตติอาบน้ำละหมาดในมัสยิดลิดดอรอรีเพราะมันมีความเดือดร้อนเกิดขึ้น เอายาดุรุซักฟัลมัสยิด มัสยิดีเอายาดุรุซักฟุลมัสยิดีหรือมันทำให้หลังคาของมัสยิดนั้น เกิดความเดือดร้อนบิมูลาซามะตินนาดาวะตีเพราะมันมีความเชิญที่ มากจนเกินไปฟายุมนาอุมินูดังนั้นต้องห้ามหมายถึงว่า คือ ถ้าว่าไปสมมุติว่า ไอ้นี่ฮุกมที่อาจจะสมมุติขึ้นได้คือเขาไปสร้าง นะห้องอาบน้ำไม่ยัง บนชั้นบนสมมติว่าไปนะเราไปขอบเคยไปขอบนะมัสยิดที่เขาสร้างห้องอาบน้ำละหมาดขึ้นข้างบนบอกว่าในห้องในที่อาบน้ำไม่ยังล่ะฉี่ขึ้นไปข้างบนหาเดินขึ้นว่าใดปั๊บไปอาบน้ำไม่ยังข้างบน ผู้กมาคือนะถ้าหากว่าอาบกันนานเกินนะใช้เวลาใช้ ห้องอาบน้ำไม่ยังข้างบนนั้นนานเกินไปบางที่มันอาจจะทำให้เชิญพอเชิญปั๊บเป็นใครอาจจะโหลงมาได้นั่นคือไม่สมควรมากัน วะกัดซะกะรสุยูตีรอฮิมะฮุลลอฮ์อิหม่ามซุยูตีกล่าวว่า วะดัสอะห์มัดดุบนุตูลูนท่านอะห์มัดบินตูลูนอันนี้เป็นคนที่อยู่ที่อียิปต์ อูยูนันดัสซะแปลว่า แทรกซึมซ่อนเอาไว้ อูยูนันหมายถึงสายลับ อะห์มัดบินตูลูนได้ แกเป็นผู้ครองนคร ในยุคนั้นนะแกได้เอาสายลับให้ไปแทรกซึมตามมัสยิด ลิซามาอิมายากูลุลูฮูอันนาสุเพื่อที่จะไปฟัง ว่าผู้คนมีการแลงอะไรกันบ้างมีนัลอูยูบีจากสิ่งที่สมควรในการแก้ไข ฟิลญามิอีในมัสยิดหมายถึงว่าในมัสยิดนึงๆเนี่ยแกจะส่งคนไป นะไปแล่ว่าคนในมัสยิดแต่มาไม่ยังเขาแลงเรื่องอะไรกันมั่งเขาแลงว่าต่อป้าปาหรือว่าแลงเรื่องว่ามัสยิดโฮนะแป๊บน้ำไม่มาอะไรคือไปเลี้ยงกันพอเลี้ยงปั๊บ ข่าวหูนะพอถึงไปข่าวหูปั๊บฟะกอละรอจุลุนยังชายคนหนึ่งนะในมัสยิดหนึ่งแลงขึ้นมาว่าไลซะละฮูมีฎออะตุน นะมัสยิดนี้นี่ไม่มีมีฎออะห์มีฎออะห์หมายถึงว่าไม่มี เทอาบน้ำละหมาด นะไปพบว่ามัสยิดหนึ่งอามาเทอาบน้ำละหมาด ดังนั้นฟาจัมมะอันนาสอิบนุตูลูนจึง ร่วมผู้คนนะในมัสยิดนั้นและก็บอกว่า วะกอละวะอัมมัลมีฎออะตุสำหรับเทอาบน้ำละหมาดนั้นฟาฮานี่แหละอานะอับนีฮะคอลฟะฮูคอลฟัลญามะแกบอกว่าเนี่ยฉันจะสร้างเทอาบน้ำละหมาดให้ซึ่งอยู่ ถัดไปจากมัสยิดหลังมัสยิดไป คือแกจะรับฟังปัญหาของทุกๆคนว่ามัสยิดไหนสมควรแก้ไขอะไรใครฟ้องร้องอะไรบ้างนั่นคือวิธีการบริหารจัดการของอะห์มัดบินตูลุน ซุมมะอามิลาฟีมุอัคคริฮิมุอัคครินญามะหลังจากนั้น แกก็ไปสร้างไว้ถ่ายๆของมัสยิดมีฎออาตันนะก็คือที่อาบน้ำไม่ยังวะคอซานะตะชะรอบินฟีฮาฟีมีฎออะและก็พังสร้างเทดื่มน้ำด้วยคอซานะแปลว่าโต ชะรอบินแปลว่าน้ำดื่มนะสร้างเทอาบน้ำละหมาดด้วยสร้างเทดื่มน้ำด้วยนั่นคือนักพัฒนาคนหนึ่งนะอัลมัดบินตูลูน ต่อไปฟาอิดะตุนวะตะฮรุมุตตะฮาเราะตุบิลมาอิลมุซับบะลิลิชชุรบิกะมาตะฮรุมุสติอมาลุลมาอิลมุซับบะลิลิตตะฮาเราะติฟีฆอยริฮา วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัมุบิศศอวาบอัลลอฮุมฟิล
มันติดกลางอยู่ช่วงหลกหลาง
ฮะ
มันติดกลางอยู่ช่วงหลกหลางเลย
ก็ไม่รู้อุลามะทั้งเพศ
แม่
แล้วก็ติดจอดรถอยู่ข้างล่างด้วย
การมันติดนะ มันคือมันติดมัน
ได้
จาก เด็กขึ้นจากบาริยะ
ยังดีเจแล้วว่า
เติมอยู่กลางแล้วก็ข้างล่างเป็นที่จอดรถ แต่ก็ รถมาไม่รู้ว่าขี่ไก่ขี่งัวขี่ไรมา
แต่มันเต็มไม่รู้
ก็ไม่รู้แล้ว ไม่รู้ก็ปาตั้งออกกันเถือแล้วนะ
ผมไม่ได้มาเรียกว่านั่นช่วงไปเข้าช่วงจากรุ่นเกิดด้วยมัดกลุ่มเกินนะวันเวง แต่ใจนี่มันแต่ทิ้งมาก เอาไปในห้องน้ำอยู่ไหน มันยังเปื่อนไหมเปื่อนมันเหมือนมัน ก็ไป
ห้องน้ำมันอยู่ไปข้างนู้นไม่ละ
นะ
ตัวห้องน้ำข้างนู้นยังเจอห้องน้ำกลางมัสยิดก็ยัง
ห้องน้ำกลาง
สองเตเนาะ
อ๋อ แต่ว่ายังเดี๋ยวว่า
แต่ข้างล่างนั่นแล้วนะ
ไอ้มันไหวโว้เดินท่าไอ้โว้เดินท่าโว้มาเลย
ติแกเขา
เรียวไปอะไรกับห้องน้ำ
แต่ว่าบุ้งว่ายังอยู่อะไรนี่
โว้มา
ไม่เลยเดี๋ยวมาเลยลำบากลาวเลย
เออ
มาเลยมาทั้งพ่อไปอาบน้ำไม่ยังอยู่ข้างล่างละ ถ้าไม่สะดวกกับมาเลย กูเบิร์นละ